สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยนะครับกราบสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยครับ มา เบิร์ดคำสีว่าวจริงๆคุณพี่จ๋านะครับฮานอยเย็นนี้แตกเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยสะใจเฮียตีเหลือเกินสะใจเฮียตีเหลือเกินพรุ่งนี้ได้บุญต่ออีกแล้วหลัก10รัฐบาล5 6 7 8จะเฮียคุณพี่ครับใครจะว่ายังไงเฮียไม่รู้แต่งวดนี้รัฐบาลไทยเฮียตีมีหนึ่งแน่นอนครับ อยากฉ่ำจังครับเฮียตีฉ่ำแน่นอนคุณพี่จ๋าฉ่ำวาววับแน่นอนครับรัฐบาลไทยงวดนี้ประจำวันที่1กุมภาพันธ์2564เอ้าขอเสียงกันหน่อยแล้ว ใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซไปเลยครับวันนี้เฮียตีปล่อยหวยรัฐบาลไทยแล้วคุณพี่จ๋าสุดปังไหมล่ะสุดปังไหมล่ะFC ครับเมื่อเย็นถ้าใครถูกหวยกับเฮียตีก็ช่วยกันพิมพ์กันเข้ามาเลยฮะช่วยกันพิมพ์กันเข้ามาเลยครับเฮียตีแม่นไหมคุณพี่เฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นหรือเปล่านะครับแม่นหรือเปล่าคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยสิว่าเฮียตีคนรักหวยแม่นจริงหรือเปล่าฮะแม่นจริงหรือเปล่าคุณพี่จ๋าหรือว่าโกหกหรือว่าหลอกลวงคุณพี่ครับพิมพ์กันมาได้เลยฮะกลางไลฟ์สดเลยครับนะเฮียตีบอกแล้วครับถ้าเกิดว่าเราของจริงเนี่ยเราจะต้องไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยเราไม่กลัวครับเพราะวันนี้สุดปังแน่นอนคุณพี่จ๋าสุดปังแน่นอนครับวิ่ง9 5คูณ5บาทรูด9 5คูณ5บาท ไหน เมื่อเย็นใครถูกหวยกับเฮียบ้าง เมื่อเย็นใครถูกหวยกับเฮียตีบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าคุณถูกหวยเฮียตีกันคนละกี่บาทนะครับหวยฮานอยเมื่อเย็นเนี่ยแตกหนักจริงไหมรวยจริงไหมเฮงจริงไหมเฮียบอกฟันตัวไหนมาจริงไหมบอกให้จับตาดูใบแดงใบขาวมาจริงไหมเฮียตีแม่นไหมครับเฮียตีแม่นไหมครับคุณพี่ครับ FC แฟนคลับเฮียตีเมื่อเย็นนี้ใครถูกหวยฮานอยกับเฮียตีบ้างใครถูกหวยฮานอยกับเฮียตีบ้างขอเสียงกันหน่อยเร็ว สะใจเฮียตีจังเลยโอ้ยชื่นใจอารมณ์ดีเป็นตามๆกันนะชื่นใจอารมณ์ดีเป็นตามๆกันคุณพี่จ๋านะครับโอ้โหหวยมันถูกนะมันอะไรกันมันก็เนาะมีความสุขนะครับอะไรอะไรมันก็มีความสุขแหละคุณพี่นะครับนะหวยมันถูกยิ้มตั้งแต่ปากซอยเลยนะแม่ด่ายังยิ้มได้อยู่นะครับโอ้โหเป็นไงฮะเฮียตีคนรักหวยเนี่ยของจริงนะ ของจริงนะนี่คือตารางประจำหวยรัฐบาลงวดนี้ครับจะมีทั้งหมดตัวเลขทั้งหมดนี้เลยในตารางเนี่ยมาหมดเลยทุกงวดการันตีอยู่แล้วทุกงวดการันตีอยู่แล้วซึ่งงวดที่แล้วปังปังกับเฮีย5976ปังไหมล่ะพี่สายน้ำคุณสายน้ำถูกหวยกับเฮียเท่าไหร่ถูกหวยกับเฮียเท่าไหร่ไหนลองคอมเมนต์บอกหน่อยสิใครถูกกับเฮียกี่บาทคนละกี่บาทคอมเมนต์กันมาเลยฮะคอมเมนต์กันมาเลยครับคุณพี่ครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับทั้งหลายสวัสดี600คนดูด้วยสวัสดี600คนดูจ้าคุณพี่จ๋า อ่ะเดี๋ยวให้ดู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 รัฐบาลงวดที่แล้วเดี๋ยวจะหาว่าเฮียโกหก นี่นะ59เนี่ยก็มีในตารางเฮียตีด้วย59ก็มีในตารางเฮียตีด้วยคุณพี่จ๋านี่ครับ5995โอ้โหรัฐบาลงวดที่แล้วบอกได้เลยรวยกันน้ำบานคุณพี่รวยกันน้ำบานคุณพี่จ๋ายิ้มกันตั้งแต่ในบ้านยันปากซอยกันเลยทีเดียวนะครับยิ้มกันตั้งแต่ในบ้านยันปากซอยกันเลยทีเดียวอ่ะงวดนี้ครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2564เฮียตีฟันก่อนเลย ฟันหนึ่งครับงวดนี้ฟันหนึ่งฮะคุณพี่ฮะงวดนี้ฟันหนึ่งครับถูก50บาทครับ59วิ่งไป300โอ้โห พี่จันเพนถามว่าถ้าไม่รักกันจริงไม่เชื่อใจไม่เชื่อฝีมือเฮียตีเนี่ยจะไม่ซื้อหนักขนาดนี้เลยแสดงว่าพี่น้องคนรักหวยเฮียตีเนี่ยรักและเคารพเฮียตีมาโดยตลอดถูกไหมถูกไหมอันนี้เฮียพูดถูกไหมแสดงว่า FC แฟนคลับเนี่ยยังรักเฮียตีกันเหนียวแน่นสวัสดี700คนดูด้วยนะครับคุณพี่จ๋ายังรักเฮียตีกันเหนียวแน่นมากเลยครบครันกันจริงๆฮะเขาบอกว่าครบเครื่องจริงๆครบเครื่องจริงๆ VIP อีก10บาทโอ้โห หน่วย10ร้อยพันหมื่นคุณพี่จ๋าเฮียตาฝาดไปหรือเปล่าหน่วย10ร้อยพันหมื่นคุณพี่สายน้ำถูกหวย60,000อ้าวปรบมือสิรออะไร
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะคิดดูนะแล้วนี่ไม่ใช่งวดแรกที่ถูกหวยฮานอยตั้งแต่ต้นเดือนครับตั้งแต่วันที่1มกรามาจนถึงวันที่30เนี่ยหวยผิดไปแค่4วันถูกหวยทั้งหมด26วันเอาสิเอากับเขาสิคุณพี่จ๋าเอากับเขาสิไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสวัสดี800คนดูด้วยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสิอันนี้คือเรื่องจริงนะถ้าไม่เรื่องจริงนะพิมพ์ด่าเฮียได้เลยอ่ะพี่น้องคนไหนที่ติดตามเฮียตีมาตลอดไหนลองคอมเมนต์บอกเฮียตีหน่อยสิไหนลองคอมเมนต์บอกเฮียตีหน่อยสิว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมคุณพี่จ๋าขอเสียงหน่อย อ่ะ ดีใจด้วยจ้ะดีใจกันเป็นแถวเลยจะ900คนดูแล้วคืนนี้จะครบ1,000คนดูไหมนะไม่เป็นไรแต่เฮียไม่ได้น้อยใจครับเพราะคืนนี้เนี่ยเฮียให้ทั้งหวยรัฐบาลไทยลาว VIP คุณพี่จ๋าฟังทางนี้ ฟังเฮียตีนะคืนนี้ FC แฟนคลับฟังเฮียตีให้ดีครับนะครับผมดูฮะ14 18 38รัฐบาลไทยงวดนี้เฮียฟันแค่3หางเท่านั้นเฮียฟันแค่3หางเท่านั้น3ตัวงวดนี้เนี่ยเฮียขอให้แค่2หางพอแล้วนะ3ตัวงวดนี้คุณพี่จ๋าระวังครับ นี่ฮะ บนล่างคะเฮีย1อ่ะ1เนี่ยผมคิดว่างวดนี้มาล่างแน่นอนนะใจเนี่ยผมคิดว่า1เนี่ยมาล่างคุณพี่ครับนะคุณพี่จ๋าไม่รู้ว่าสูตรไหนบางคนบอกว่าโอ้1ออกไปแล้วจะมาอีกเหรอคุณพี่ครับหวยมันไม่แน่ไม่นอนนะคุณพี่จ๋าจับตาดูหวยเนี่ยจับตาดูให้ดีว่าตัวเลขอะไรที่มันเกี่ยวข้องดูนะดูให้ดีคุณพี่ต้องรู้3เลขนี้เนี่ยคุณเอาไปดูได้เลย มันจะต้องมีผุดขึ้นมาในประเทศเราก่อนหวยออกแน่นอนนะคุณพี่นะครับใครจะว่าล็อกใครจะว่าไม่ล็อกอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเฮียตีไม่ขอพาดพิงแต่เลขที่เฮียตีได้มาเนี่ยทั้งวงในทั้งการคำนวณทั้งการฟันตัวเลขต่างๆเนี่ยเฮียตีคัดกรองแต่อย่างดี1มาล่างครับงวดนี้1มาล่างจากคุณพี่จ๋านะครับ ขอให้ปังเหมือนวันนี้นะคะสาธุโอเคคุณพี่นะคุณพี่ครับสายหวยรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นลาว VIP คืนนี้ฮะลาว VIP คืนนี้ครับคุณพี่ครับ FC แฟนคลับรอกันเยอะมากนะลาว VIP คืนนี้คุณพี่จ๋า ลาว VIP คืนนี้ครับ มาต่อกันด้วยลาว VIP ใบแดงพรุ่งนี้จากคุณพี่จ๋าทำไมถึงให้พรุ่งนี้เพราะว่าเฮียคิดว่ามันมีเลขหนึ่งแต่เฮียไม่กล้าจะฟันตอนนี้มันมีอีก 4-5 หางที่แบบ เป็นตัวแรงๆเลยนะแต่เฮียขอรวบรวมไว้เป็นก๊อกสุดท้ายไม่ได้ว่าจะไม่ได้กลัวคนดูจะไม่ดูนะแต่เฮียตีเนี่ยอยากให้มันชัวร์กว่านี้ครับซึ่งในใบแดงเนี่ยมี14แหละแน่นอนงวดนี้ใบแดงมี14แน่นอนแต่อีก2ตัวเนี่ยผมรอ confirm ก่อนวงในก่อนนะครับผมรอ confirm จากวงในลาวีนะครับมีแน่นอนฮะ มีจ้าลาวีมีกำลังเขียนรอสักครู่เด้อ ลาวีก็ซื้อได้คุณพี่จ๋ามิลเลียน888ซื้อได้ทุกหวยนะซึ่งหวยรัฐบาลไทยคืนนี้เนี่ยคุณพี่จ๋าซื้อเลยก่อนที่เลขมันจะอั้นซื้อซะก่อนเลยก่อนที่เลขมันจะอั้นหวยเฮียตี๋ให้งวดไหนอั้นงวดนั้นคุณเนี่ยไม่เชื่อนะคุณไปดูใน YouTube ไปดูใน YouTube เลยเขียนว่าเฮียตี๋คนรักหวยยังไงก็ขึ้นนะไปดูสถิติเก่าๆเฮียตี๋ได้เลยว่าหวยรัฐบาลเฮียตี๋เนี่ยแม่นไหมแค่นี้ดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่านะผมจะไม่พูดถึงอนาคตผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมทำได้สิ่งที่เคยทำได้เท่านั้นแล้วกัน นี่ฮะ อ่ะต่อไปเป็นหวย VIP หวยลาว VIP คุณพี่จ๋าอ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับลาว VIP ประจำคืนวันที่30มกราคม 2564 ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยคุณพี่ครับลาว VIP รัฐบาลดาวโจรคืนนี้เนี่ยเฮียตี๋บอกเลยนะถ้าคุณไม่เชื่อในฮวงจุ้ยคุณไม่เชื่อในราศีการรับเงินหรือคุณไม่เชื่อในที่เสี่ยงดวงอันนี้เฮียไม่ได้ว่าแต่การทำแบบนี้ถามว่าคุณเสียผลประโยชน์ไหมไม่ครับไหนๆจะซื้อหวยแล้วเฮียอยากให้ลองนะลองครับอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยคนมันจะถูกหวยคุณพี่จ๋าถ้าดวงมันดีเนี่ยยังไงมันก็ถูกซื้อทิ้งไว้ยังไงมันก็ถูกนะบางคนถูกหวยเนี่ยส่วนใหญ่เลยถูกหวยเนี่ยไอตัวที่เน้นจะมาไม่มาหรอกซื้อไอตัวไหนติ้นเล่นติดไว้นะมานะเป็นอย่างนี้ตลอดเป็นอย่างนี้ตลอดนั่นแหละครับคือดวงคนเรามันจะถูกมากถูกน้อยขอให้มันถูกนะครับสำหรับวันนี้ครับเฮียตี๋คนรักหวยนะครับผมก็มาให้เลขแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่1กุมภาพันธ์2564เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคืนนี้ครับเฮียตี๋คนรักหวยต้องกราบขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีพี่น้องที่น่ารักของเฮียตี๋ทุกคนทุกท่านด้วยใครที่ติดตามผมมานานๆจะรู้ดีว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่ทักไปหาพวกคุณอ้างตัวว่าเป็นเฮียตี๋เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวนั่นคือมิจฉาชีพเพจเฮียตี๋คนรักหวยครับถ้าคุณชอบในการเล่นเลขรักในการเสี่ยงดวงชอบในการซื้อหวยเราคือครอบครัวเดียวกันเราคือพี่น้องคนรักหวยเหมือนกันครับอย่าให้ใครมาเอาเปรียบอย่าให้มิจฉาชีพมาหลอกคุณได้วันนี้ที่ผมแนะนำไว้ให้เนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะและแนวทางทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เคยเก็บเงินครับผมอยากให้พี่น้องฟรีๆแบบนี้ตลอดไป สำหรับวันนี้ครับเฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องทุกคนทุกท่านครับสำหรับคืนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ